Blue Symphony
Blue Symphony เป็นรถไฟของ ขบวนพิเศษนะครับที่ทำที่นั่ง แบบ deluxe นะครับก็คือจะมีที่นั่งแค่สา แถวหนึ่งเนี่ยมีแค่สาม seat เท่านั้นเองนะครับคือ A B C
ขึ้นทางด่วน
นะครับรถไฟจะออกจากสถานีโอซาก้า-อาเบโนบาชินะครับในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีแล้วก็จะไปถึงที่โยชิโนะหรือว่าสถานีปลายทาง ทั้งหมด สิบสอง สถานีนะครับสถานีปลายทาง ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
เราจะไปนั่งญี่ปุ่นกันตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟ เทนโนจิ นี่ข้ามไปที่ไหนไม่รู้ สถานีรถไฟมั้ง โอเคอ้าวรีบวิ่งนิดนึง เหลืองแล้ว จะถ่ายดูอีกทีครับ ขณะนี้เราได้เดินทางเข้ามาในสถานีรถไฟเป็นรถไฟ แบบ luxury แบบพิเศษเลยมี มีแค่สามโบกี้ หนึ่งสองและสามตรงกลางเขาบอกตรงกลางมันจะเป็นเป็นเล้าเป็นร้านอาหารเป็น ร้านอาหารร้านกาแฟอะไรพวกนี้ครับ มีบาร์ให้นั่ง drink ให้นั่งกินกันได้นี่เลย เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้แหละไป ดูดอกซากุระ บนเทือกเขาแล้วต่อด้วยจะไปเที่ยวที่วัด เดี๋ยวข้างในเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับ นี่ผมพาชมก่อน นี่ โอ้ดูดีมาก อ่า luxury จริงๆมีสามแถวหนึ่งสองสามมีไฟด้วย แจม โอเค เดี๋ยวขึ้นรถไฟก่อนเดี๋ยวถ่ายข้างในให้ดูเนาะโอเคครับ Let's go เราออกเดินทางกันแล้วครับโดยขบวนรถไฟพิเศษ Blue Symphony Luxury มาเยี่ยม นี่บรรยากาศในรถไฟ นั่งรถไฟไปดูดอกซากุระกัน แล้วก็วัดอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> จำชื่อวัดไม่ได้ ขณะนี้เรามาถึงสถานีโยชิโนะเป็นที่เรียบร้อย ไปเดินทางต่อไปดูดอกซากุระบนเขากัน นี่ครับบรรยากาศสถานีโยชิโนะ ก็ห่างอยู่อยู่แถวแถว จังหวัดนารานะครับจังหวัดนาราเป็นเมืองหลวงแรกๆของ ของญี่ปุ่นเลย อยู่ห่างจากโอซาก้าประมาณ เออเกือบร้อยโลครับแต่นั่งนั่งรถไฟมาประมาณ ประมาณชั่วโมงนิดๆโอเคแต่รถไฟมันเป็นขบวนรถไฟพิเศษมัน เขาไม่ได้หยุดมันก็เลยเร็วนิดนึงครับไม่ได้หยุดรับรับผู้โดยสาร ประมาณนี้ครับ ฟิลบรรยากาศมีนักท่องเที่ยว มา พอสมควร เหมือนคนญี่ปุ่นเขาก็มาเที่ยวที่นี่กันครับ ในบรรยากาศประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเขาเดี๋ยวไปดูต่อว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้นั่งกระเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศนั่งกระเช้า
พี่หมีครับเขาบอกว่าสามสิบคนแต่เจอสองคนแล้วนะ
แออัดยัดเยียดโอ้โห เพียบ
สองหรือสี่ เอาสี่โอ้ย
กำลังจะออกเดินทางครับนั่งกระเช้า ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติอะไรของเขาไม่รู้
หายยังไงนะ
เดินทางเรียบร้อยครับนี่ชื่นชมบรรยากาศ บนกระเช้า
วิวแน่นมากเลย เอ้ยอย่าเวียงอย่าเวียง
นี่เขาให้นั่งกระเช้ามาดูบ้านบ้านคนใช่ไหมครับเนี่ย อือหือ
เราจะรอดใช่ไหม
อ๋อ
ญี่ปุ่นบอกได้ก็ได้ครับไว้ใจ
โอ้โหรถสปอร์ตจอดในบ้านเลย
และ
อ่าอย่างเท่อะ
ขาลงความจริงจะให้เดินตั้งแต่ขาขึ้นนั่นแหละผมเกรงใจ
อืม
ตกลงขาขาลงเราไม่ลงแล้วเนาะ
มีที่เดินด้วยนะ
ขึ้นรถบัสกับขาลงเรา
โอเคเดี๋ยวดูต่อ ถึงข้างบนเรียบร้อยเกือบไม่รอด <laughs> ไกลไหมมันมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับอ่าไม่ได้ไกลมากแต่ เออ ขอขอนั่งแบบนี้เลยละครับ <laughs> ลุยต่อ ลุยต่อ นี่คือขึ้นเขามาดู ดอกซากุระ หลังจากกินอิ่มแล้วไปต่อไปดู ซากุระที่วัด เอ่ออะไรไม่รู้นั่นแหละไปเถอะข้างหน้าเนี้ย ไป คณะทัวร์กำลังเดินทางกันครับเดินไปเรื่อยๆชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆมีขายของสองฝั่ง มีขายอาหาร อะไรไม่รู้ นี่วัยรุ่นญี่ปุ่นวัยรุ่นญี่ปุ่น แต่งตัวกันทรงนี้แหละวัยรุ่นชายนะ อ่า คนญี่ปุ่นก็มาเที่ยวเยอะนะ
เขาได้แยกวัดกับ พุทธกับชินโตออกจากกันเพราะฉะนั้นในวัดหลักปัจจุบันจะมีในวัดมีศาลเจ้าเล็กอยู่ได้แต่ในศาลเจ้าจะไม่มีวัดอยู่แล้วเพราะว่าณปัจจุบัน พุทธเนี่ย วัดจะ มี
เดินขึ้นเขามาบนวัด เมื่อกี้นี่ประตูทางเข้าวัดเขาซ่อมบำรุงอยู่ ตรงนู้นเราก็เลยเดินมาต่อ มันมีทางให้เดินด้านข้าง เริ่มมีดอกซากุระแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีเยอะไหม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะร่วงไปหรือยังไม่รู้นะครับ ดอกซากุระ อ่า เก็บภาพกัน ไป ลุยต่อ หลังจากเที่ยววัดไทยเยอะแล้ว คราวนี้มาดูวัดญี่ปุ่นกันบ้าง
นะครับเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่ สามองค์นะครับเป็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระโพธิสัตว์ แล้วก็ คือทั้งหมดอ่ะทั้งสามองค์อ่ะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ความหมายก็คือว่าอดีตปัจจุบันกับอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตที่ผ่านมาความหมายของเขานะครับอดีตที่ผ่านมาเราไม่สาม
อืม วัดนี้เป็นวัดที่ เขาสร้างด้วยไม้นะ จากที่ผมดูเนี่ยไปไปดูครับพี่ชัยปะขึ้นไปข้างบนกันนี่ไม้ทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้โห อลังการอยู่นะผมบอกเลย อันไหนทางขึ้นทางลงล่ะเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน โอ้ดูรางน้ำซะก่อน โคตรมหึมา นี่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 ดูไม้ดูไม้ อืม
ปะชอบตัวจนไอแข็ง
อืม โอ้โห บานประตู โอ้ใหญ่มากอลังการ อลังการงานสร้างอยู่นะ ดูดิ ดูครับ ข้างในนู้นเขาบอกว่าข้างในนู้นอ่ะจะมี หนึ่งสองสาม เป็น พระพุทธเจ้าอดีตอนาคตปัจจุบันว่างั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆคือศาลาวัดเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็เป็นไม้ล้วนๆโอ้สุดยอด ไม่ธรรมดา โอเคนี่ล่ะวัดที่ว่ามันเขาถือว่าเป็นวัดมรดกโลกนะครับเป็น ของเก่า นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดอกซากุระต่อโอเคไป นี่คือดอกซากุระ ที่เรานัดกันไว้ นี่ สวยงาม แต่บางส่วนมัน ร่วงไปแล้ว ฝนตกก่อนหน้านี้ ส่วนบางส่วนก็กำลังขึ้นมาใหม่ มันก็เลย มีแต่ไม่เยอะมาก นี่จริงๆ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ยคือ ดงซากุระเลยจริงๆแล้ว นี่บางส่วนที่บานอยู่ก็ยังไม่เต็มที่ บางส่วนก็กำลังผลิใหม่ บางส่วนก็ร่วงลงไปแล้ว น่าเสียดายแต่ก็โอเค ยังขาวดีอยู่ ยังพอมีให้เห็น ไปเสร็จจากไหว้พระชมซากุระ ต่อไปเราจะไปที่เอาเลท โอเค เอาเลทเมืองอะไรผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ไป ลุย นี่ครับ ที่เห็นเป็นสีขาวๆตรงนู้น นู่นเห็นไหมครับ เนี่ยใช่หมดเลย เนี่ยคือ ดงซากุระล้วนๆ แล้วเขาไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนหนึ่งไงที่บานก็บานแต่ส่วนหนึ่งก็โรย ส่วนหนึ่งก็อีกสัก สี่ห้าวัน มันจะบานเต็มที่เลย แต่ก็โอเคได้เห็นอยู่ แต่ก็ไม่เต็มที่มาก เนี่ยครับ ใช่หมดเลย ใครอยากมาชมก็มาได้นะ อ่านั่งรถไฟสาย ซิมโฟนี Blue Symphony มา มาลงที่สถานีสุดท้ายเลย เสร็จแล้วก็ ขึ้นกระเช้ามาดู เจอวัดด้วย โอเค บาย เราไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนั่งไกลที่แท้ ตรงลานจอดรถนี่สวยกว่าอีกนะ นี่ ลานจอดรถ กับมีซากุระที่สวยกว่า ตรงที่ท่องเที่ยวด้วยนะ เออ ดูดิ กำลังบานดูดีเลยอะ แหม เพียบ เยอะด้วย นี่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 ดู อันนี้มันโรย อันนี้ต้นนี้โรยโรยแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ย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  ฝนตก ฝนตกกำลังโรยลง ไม่ใช่กำลังขึ้นนะกำลังโรยอันเนี้ย โอเค นี่ นี่นี่กำลังบานสวยงามเลย ดูครับลานจอดรถ เต็มไปด้วยต้นซากุระเหมือนกัน ตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม มาได้ เที่ยววัดไหว้พระชมซากุระเสร็จมาต่อกันที่เอาเลท เอาเลทที่เมืองโอซาก้า แถวแถวสนามบินคันไซครับ ใหญ่อยู่นะ เพียบเลย คนก็มาช้อปปิ้งกันที่นี่เยอะเหมือนกัน ปะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ผมเดินดูมาสักระยะแล้วแบรนด์เนมก็มีเยอะนะ แต่ผมว่ามันราคามันยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ สูสีกับบ้านเราอ่ะถูกกว่าก็นิดหน่อย ดูมีเยอะนะโค้ดอะไรก็มีแบเบอรี่ก็มี อันนี้ แบรนด์ไนกี้ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดู อืมยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เอาเลทที่นี่ หรืออาจจะไม่ใช่สไตล์เราก็ได้โอเคเดี๋ยวขอเดินดูอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศเอาเลท โปโร New Balance Citizen Seiko ก็เจอนะเมื่อกี้ Tommy Skechers Nike Burberry อะไรเนี่ย Titus Burberry Champion อยู่ตรงนู้น แต่ดูแล้ว ยังไม่เท่าไหร่ครับยัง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 ไม่เสียตังค์ โอเคเราจะเหนียวไว้ก่อนเพราะเรายังมีพรุ่งนี้อีกวันอยู่ เราจะยังไม่โดนจริงๆเราเราจะขอผ่านก่อน โอเคไปหากินอะไรกินข้าวกันดีกว่าหิวละ ไป